มาดูกันเลขอะไร เลขที่ออกเลขที่ออก ดูเลย เอ้า เป็นกุ้ง
กุ้งเต้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แนนนี่ชายาจะพามาแซ่บกันที่ร้านครัวกำไลนะคะ ที่เพชรบูรณ์นะคะ มีอาหารมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิปลานิลเผาผักนะคะ แซ่บสุดๆของร้านนี้เลยนะคะ ร้านครัวกำไลทองนะคะ ครัวกำไลทองก็เป็นร้านของเพื่อนแนนนี่อีกคนนึงนะคะ สมัยม.ต้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มาทำครัวกันอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะเพื่อนๆ โห ร้านกว้างขวางมากเลย ตามแนนนี่มาแนนนี่จะพาไปกินไปชิมอาหารอร่อยๆในมื้อนี้กันนะคะเพื่อนๆ นี่มาเลยมาเลย วันนี้นะคะแนนนี่ก็มาแนะนำร้านรีวิวร้านให้เพื่อนสุนะคะ ที่ร้านครัวกำไลทองค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ บรรยากาศในร้านเนี่ยน่านั่งมากเลยค่ะ มีทั้งนั่งแบบชิลๆริมน้ำนะคะ นั่งแบบกระท่อมก็มีค่ะพี่ โอ้โห รับรองใครได้มานะคะ ฟินทุกโต๊ะ รับรองไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนั่งโต๊ะนอน เอ้ย โต๊ะยืนนะคะ ปาได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่รองรับได้เกือบร้อยคนนะเชื่อไหม เพราะว่าไม่ได้มีแค่โซนนี้นะ มีโซนอื่นๆข้างนอกด้วยนะคะ อ้าว มาเจอสองสาวแล้วเนี่ย นั่งทำอะไรกันอยู่เธอ เมียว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  อ้าว ทักทายกันหน่อยสิจ๊ะ สาวๆ จ้า ตาหวานไปเลยนะคะคุณเธอ นี่ค่ะ มีริมน้ำให้ชมด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อน ตอนนี้แนนนี่มาตอนเย็นนะคะ บรรยากาศก็เย็นได้ใจสมกับการมานั่งดื่มน้ำทองคำจริงๆ เอาเขย่าไป เขย่า เลดี้ออกคือ เอ้า ไม่ใช่ มันเป็นกุ้งเต้นค่ะเพื่อนๆ เมนูเด็ดของทางร้านที่แนนนี่ชอบมากนะคะ ชอบกินประจำเลย แล้วก็มันแซ่บจริงๆนะคะเพื่อนๆ แซ่บแล้วก็ไฟฟินสุดเวอร์เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อย ใครไม่ได้มานะคะ ต้องลองเมนูนี้ให้ได้เลย รับรอง ชิมแล้วแซ่บ อันนี้ก็เป็นปลาร้าสูตรทางร้านนะคะ ส้มตำปูปลาร้านะคะ อร่อยอร่อยจริงๆคุณเธอ แซ่บ ขอบอกว่าแซ่บมากนะคะ นี่มาแล้วมาแล้ว เมนูเด็ดของเราปลาเผาผักนะคะ ผักเยอะแล้วก็ปลาตัวใหญ่มากๆเลยทุกเพื่อนดูสิคะน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่า นี่นี่แหวะเอาผักออกก่อน เขาให้ผักเยอะจริงๆนะคะเพื่อน เนี่ยนะ เป็นปลาเผาผักนะ ผักปลาก็จะอยู่ใต้ผักตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ โอ้โห แซ่บมากเลยนะคะเพื่อนๆ กินแล้วจะละมุนในปากมากเลย เพราะมันหวานอร่อยอร่อยอะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห เด็ดค่ะ ต้องลองบอกไว้เลยนี่ เพื่อนสุนี่ก่อนกลับมารีวิวให้เพื่อนๆแล้วเพื่อนดีใจยิ้มแก้มปริเลย เห็นไหมโอ้โห แล้วว่างๆในนี่จะมาเที่ยวหา จะมาแวะหาเพื่อนที่ร้านครัวกำไลทองอีกทีนะคะ ใครผ่านไปเขาค้อเนี่ยแวะมาได้เลยนะ ยามเย็นก็มีบรรยากาศให้นั่งชิลๆแบบนี้อ่ะขอ action หนึ่งหน่อย นั่นดูนกชมไม้ ดูไปเรื่อยๆเลยนะนี่เอ้ย ฟินอะไรอย่างนี้อ่ะรู้อย่างนี้เลยนะ ไม่มาไม่ได้แล้วเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย